หลังจากที่ผมห่างหายจากการเล่น Blox Fruits เป็นนานเลยนะครับผมคลิปนี้พี่ก็จะมาฟาร์มให้เวลตันนะครับผมก็เริ่มจากที่นี่เลยครับ2,900โอ้โหเหี้ยแม่งเอ้ย พี่เลิกเล่นไปนานมากเลยนะครับดูดิตั้งแต่เวลตันตอนที่เท่าไหร่ว่า2,000มั้งเนี่ยเดี๋ยวพี่ต้องมาฟาร์มอีก400กว่าเวลนะภายในวันเดียวเพราะว่าพี่จะรีบไปล่าค่าหัวเว้ยนั่นแหละพี่ก็เลยแบบต้องรีบฟาร์มครับแล้วก็ต้องเก็บของอะไรอีกมากมายซึ่งมันมีของอะไรอีกไม่รู้โคตรเยอะเลยว่ะเหี้ยพี่ก็แม่งมาก็ปวดหัวเลยดูก่อนอื่นเลยนี่ครับผมมาดู clan กูครับเหลืออยู่คนเดียว clan แอ็คสมชื่อไอ้เหี้ยก็หลังจากที่พี่ได้เลิกเล่นไปนะครับผมน้องๆก็ได้ออก clan ครับไปอยู่ clan นู้น clan นี้บ้างอะนะพี่ก็เข้าใจแหละแต่ว่าครั้งนี้กูจะกลับมา run ครับกลับมา run clan อีกตามเคยแต่ก่อนอื่นเลยนะครับที่กูจะมาทำ clan นะครับคือกูต้องมาฟาร์มก่อนครับให้เลเวลแม่งตันครับแล้วค่อยไปทำของซึ่งมันมีดาบโอเด้งไว้คือแม่งแบบโคตรเท่เลยพี่เห็นแล้วแบบโอ้โหโคตรชอบเลยครับการฟาร์มแล้วครับพี่ก็เหมือนเดิมครับใช้ผลพระแน่นอนครับแล้วก็ ใช้เป็นอะไรหมัดอิเล็กโต V2 ใช่ไหมพี่เก็บ mastery ด้วยนะให้มันตัน600ครับนี่ครับผมก็ฟาร์มไปพอฟาร์มไปสักพักนะครับผมพี่ก็นึกขึ้นได้เอ้ยมันมีคูณ2นี่หว่าพี่ก็เลยไปหาโค้ดมาครับแล้วก็ใส่โค้ดไปครับจนได้เป็นชั่วโมงกว่าเลยนะพี่ก็เฮียก็ยังชั่วครับเพราะว่าถ้าเราไม่ใส่โค้ดนะเราจะทำ quest หนึ่งอะมันจะได้แค่ประมาณ1เวลครับแต่ถ้าเราใส่โค้ดคูณ2ไปนะครับผมมันก็จะได้ประมาณ2-3เวลเลยครับตอน1 quest โอ้โหโคตรดีแล้วมันทำให้พี่ฟาร์มไวมากครับไวแบบกระโชดเลยอะดูดิเห็นไหมเห็นไหม มาได้2เวลเลยครับผมโคตรตึงแล้วพี่ก็ได้ฟาร์มไปจนถึงเลเวล 2,100 นะครับก็ใช้เวลาไปก็นานพอสมควรนะครับจาก1ชั่วโมง20นาทีตอนนี้เหลือครึ่งชั่วโมงคือมันใช้เวลานานนะเว้ย100เวลอะขนาดมีคูณ2นะถ้าไม่มีนี่ผมบอกเลยว่าโอ้โหเหี้ยโคตรลำบากแล้วตอนนี้พี่ก็เลยทำการครับเปลี่ยนเกาะครับผมไปเกาะอื่นครับซึ่งเป็นเกาะคราวนี้เขาเรียกว่าเกาะอะไรว่าเกาะบิ๊กมัมครับเกาะโฮเค้กซึ่งเป็นเกาะสุดท้ายใช่ไหมของ map นี้นี่ครับผมก็เป็นครั้งแรกนะที่พี่ได้มานั่งเรือ clan โอ้โหเหี้ยโคตรเท่และพอมาถึงฝั่งนะครับพี่ก็ทำการรับ quest เลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังมีเวลาคูณอยู่ครับผมพี่ไม่อยากให้มันแบบเสียเวลาไงเพราะว่าคูณมันหาค่อนข้างยากครับโค้ดก็ใช้ไปก็จะหมดแล้วครับผมนอกจากกูจะเติมนะซื้อคูณแต่ว่ากูขี้เกียจเติมครับเดี๋ยวพี่จะเก็บตังค์นะครับไปซื้อผลโมจิ แล้วพี่จะมาทำเอาเวสนะครับผมแล้วก็ไปล่าค่าหัวซึ่งพี่ได้รู้ข่าวบอกว่าผลโมจิตอนนี้แม่งมันแบบ OP ชิบหายเลยเมื่อวานพี่ไป PVP กับเพื่อนใช่ไหมครับไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดน combo ชุดเดียวแตกแล้วคือมันหลบ skill ค่อนข้างยากครับไอ้ผลโมจิเนี่ยแล้วพี่ก็ได้ฟาร์มมาจนถึง 2,160 แล้วนะครับผมเลเวลแล้วก็คูณแม่งหมดครับพี่ก็ทำการไปหาโค้ดมาแล้วใส่ได้อีก20นาทีค่อยยังชั่วครับผมถ้าไม่มีคูณที่บอกโหเหี้ยโคตรลำบากเลยนะดีแล้วพี่แบบดองๆคูณเอาไว้หน่อยอะแล้วก็เริ่มทำ quest กันเลยครับแล้วก็หลังจากนี้ครับผมมีน้องครับในเซิร์ฟชวนบอกไปตีบิ๊กมัมให้พี่ก็ขอตีหน่อยแล้วกันนะครับแต่ความมีเหี้ยนั่นคือกูแม่งไม่ได้เปิด ally ครับไม่ได้ ally กันครับใส่กันยับเลย <laughs> กูก็ว่าเป็น skill บิ๊กมัมแรงยังว่าอ๋อที่ไหนได้เหี้ย skill น้องตัวเองแล้วก็ตีมาสักพักหนึ่งครับผมก็นานพอสมควรเขาตีอยู่2คนตอนนี้ก็บิ๊กมัมใกล้แตกแล้วครับฟ้าบเรียบร้อยครับแตก สรุปกูไม่ได้เหี้ยอะไรเลยครับ ไม่ได้ของไม่ได้ item เลยหรือว่าบิ๊กมัมมันไม่ drop วะแล้วตอนนี้ครับผมพี่ก็ได้ฟาร์มมาจนถึง 2,200 แล้วนะครับครึ่งทางแล้วเหลืออีก200เวลครับทำการเปลี่ยนเกาะครับผมไปเกาะข้างๆนี่เลยใกล้ๆครับ200เวลนี่ก็ใช้เวลาไปนานพอสมควรเลยครับถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะประมาณ2ชั่วโมงกว่าๆนะตอนนั้นนี่ขนาดมีคูณ2นะครับผมถ้าไม่มีคูณ2นี่โอ้โหผมแอบ spoil เลยนะครับผมท้ายคลิปครับไม่มีคูณ2ครับกูนั่งฟาร์มตาเหลือกครับโอ้ยแล้วพี่ก็ได้ฟาร์มไปนะครับผมจนถึงเลเวล 2,275 แล้วครับผมแต่ว่าคูณมันหมดแล้วครับตอนนี้คือพี่ก็ต้องฟาร์มแบบ pure ๆเลยครับแบบไม่มีคูณ1 quest ต่อ1เวลคิดดูดิพี่ก็ต้องทำแบบโอ้โห100กว่ารอบอะครับผมต่อ1 quest นะฟาร์มไปเรื่อยๆฟาร์มไปเพลินๆนะครับผมสุดท้ายครับกูแตก ค่าหัวกูลดตั้ง 20,000 ไอชิบหาย กูฟาร์มยังไงว่าฟาร์มให้ตายเนี่ยไอ้เหี้ย กำจัดแล้วตอนนี้นะครับผมได้เจอปัญหาขนาดใหญ่เลยนะครับผมมีคนใช้โปรครับมีคนเอาโปรมาฟาร์มดูเห็นไหมฟาร์มโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะทำให้พี่แม่งฟาร์มไม่ได้เว้ยคือเซิร์ฟเนี่ยคือมันเป็นเซิร์ฟของน้องพี่ใช่ไหมเซิร์ฟวีแต่ว่าคนเนี้ยกูไม่รู้จักเว้ยว่าเป็นใครก็น่าจะเป็นพวกน้องๆแหละนี่ครับดูชื่อไว้นะครับ GM แบนแม่งเลยครับมันทำให้ผมแม่งไม่ฟาร์มไม่ได้ฟาร์มเสียเวลาดูสิ โอ้โหแม่งเอ้ยกูฟาร์มมือแม่งเหนื่อยๆไอ้นี่แม่งใช้โปรฟาร์มชิวชิบหายเลยเหี้ยมึงมีมันก็แบ่งกูบ้างดิ หงุดหงิดสุดท้ายนะครับกูก็ไม่ได้ฟาร์มครับผมพี่ก็ต้องย้ายมาครับฟาร์มเซิร์ฟปกติแต่ว่าพี่เข้าไปเซิร์ฟปกติแล้วโอ้โหแม่งเอ้ยมีแต่ไอ้พวกแม่งไล่กูลุมเซิร์งกูไอ้ชิบหายพี่ก็เลยตัดสินใจครับมาขอเซิร์ฟวีจากพวกน้องๆในดิสดีกว่าแล้วครับผมทำให้พี่ก็เอ้ยคอยยังชั่วครับได้เซิร์ฟวีมาครับจากน้องชื่อน้องอะไรพี่จำน้องคนนี้ไม่ได้น้องโฟกัสใช่ไหมแต่ไอ้โฟกัสเนี่ยพี่จำได้ครับว่ามันเคยมาเกรียนเว้ยเฮียพี่เคยแบนมาไปรอบหนึ่งครับแต่ว่าครั้งนี้คือน้องมาจะกลับตัวกลับใจแล้วครับ ก็ขอบคุณครับผมที่ให้เซิร์ฟวีพี่มาฟาร์มได้ให้น้องชายแล้วตอนนี้ครับผมพี่ก็ได้เห็นน้องๆนะครับพอใส่ผ้าคลุมคาตาคุริเว้ยทำให้กูแบบโอ้โหอยากได้มากเลยอะเพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วคาตาคุริก็เป็นตัวละครที่พี่ชอบมากเลยนะครับผมรองจากหนวดดำซึ่งกูชอบตัวละครที่มันเป็นตัวโกงเว้ยบอกเลยนะนี่ครับผมก็มาทำการตีบอสคาตาคุริกันครับแล้วที่ความชิบหายไปกว่านั้นคือแม่งเฮ้ยกูแม่งไม่ได้ย้ายฝั่งกูอยู่ฝั่งโจรสลัดส่วนพวกน้องๆแม่งอยู่ฝั่งทหารเรือเอาไงนะชิบหายแล้วทีนี้ตีกันยับอีกแล้วครับกูก็เลยใช้ skill ได้ไม่เต็มที่ครับผมต้องคอยหลบๆหลีกๆให้น้องๆครับนี่ก็ลุมเซิร์งมันดูดินี่ที่โดนเลือดลดนี่คือแบบไม่ได้ damage บอสนะไอ้เหี้ย damage พวกกันเองครับ <laughs> คือน้องมาใช้ผลมังกรไงไอ้ตามายิงทีตุ้มตั้มตุ้มตั้มอ่ะและในที่สุดนะครับผมบอสก็ได้ตายด้วยน้ำมือของพี่หรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ที่รู้กูได้ item มาแล้วครับพี่ได้ผ้าพันคอของคาตาคุริมาแล้วดูดิโคตรเท่คือแบบโหโคตรชอบเลยครับผมก็ขอขอบคุณน้องๆด้วยนะครับขอบคุณครับแล้วพี่ก็ได้ฟาร์มมาจนถึงเลเวล 1,350 แล้วนะผมขาดอีก 50 เลเวลนะครับผมแล้วพี่ก็เพิ่งนึกขึ้นได้ครับว่าผลพระตอนที่มัน awake นะคือมันจะช้าเว้ยพี่ก็เลยถามน้องๆครับว่าน้องมันสามารถแบบเปลี่ยนกลับไปเป็นตอนไม่ awake ได้ไหมน้องเขาบอกว่าได้ครับกูก็เลยรีบเลยครับผมทำให้กูนึกขึ้นได้ว่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูแม่งโง่ตั้งนานไม่งั้นมันจะไวกว่านี้นะครับผมถ้าใช้ผลพระแบบไม่ awake นะในการฟาร์มเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะไวยังไงนะครับ เฮ้ยแค่50เลเวลกูเพิ่งนึกขึ้นได้นี่ครับผมดูหลังจากที่พี่เปลี่ยนเป็นผลพระแบบเดิมโอ้โหโคตรไวกด dash ทีที่พุ่งกระชูดคือมันฟาร์มไวมากครับผมแล้วก็ระยะตีพี่รู้สึกว่ามันเท่าเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนเลยนะตัวเล็กลงผิวกว่าเดิมดูดิเห็นปะมันคล่องแคล่วกว่าเดิมครับผมโหยเฮ้ยพี่แบบรู้สึกแบบเสียเวลามากเลยตอนนั้นนะนะครับผมแล้วพี่ก็ได้ทำการเปลี่ยนดาบนะครับผมใช้ดาบทูชิตะนะครับผมก็เก็บ mastery ให้ได้ถึง400นะครับเพราะว่าพี่จะได้เอาไปรวมกับดาบอะไรวะยามะใช่ไหมเพื่อจะเปลี่ยนเป็นดาบของโอเด้งเป็นดาบคู่ครับนี่พี่ก็ได้ฟาร์มมาร์จนถึง400ด้วยนะครับผมแล้วก็เลเวลจนถึง 2,373 แล้วนะครับผมใกล้แล้วครับผมโอ้ยตอนนี้มาร์ทก็ครบแล้วนะครับผม400แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นหมัดคาราเต้ V2 นะครับเก็บโอ้โหต้องมาเก็บอีก400ใช่ไหมครับผมเพราะว่าพี่จะได้ไปทำเป็นหมัดซุปเปอร์ V2 ถูกปะฟาร์มไปด้วยครับผมเก็บ mastery ไปด้วยครับผมชิวๆครับผมตอนนี้ก็โผหลังจากที่เปลี่ยนเป็นผลพระธรรมดาบอกเลยว่าฟาร์มไวมากเพราะว่าถ้าพี่ใช้อย่างนี้ตั้งแต่แรกนะบอกเลยว่าคือน่าจะเสร็จตั้งนานแล้วแหละนี่ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยครับผมเลเวลตันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใช้เวลาไปทั้งหมดไม่รู้เหมือนกันนะกี่ชั่วโมงและแล้วผมก็เวลตันสักทีเฮ้ยผมใช้เวลาฟาร์มไปตั้งแต่5โมงเช้านะครับตอนนี้ก็5โมงเย็นโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็สำหรับคลิปหน้านะครับผมก็จะเป็นคลิปแบบล่าข้าวหัวแล้วนะครับผมซึ่งผมจะกลับมาเล่นแบบอย่างจริงจังแล้วนะครับผมถ้าผลตอบรับมันดีนะผมก็จะเล่นเรื่อยๆเลยครับเพราะว่า Blox Fruits นี่ก็เป็นเกมที่ผมชอบเกมหนึ่งเลยนะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย